แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ TICG Minecraft TV นะผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Hitman Blood and Money นะครับผม เอ้ยใช่ปะวะไม่ใช่ดิ Minecraft นะ <laughs> ครับวันนี้ผมก็มาอยู่คนเดียวนะครับผม ไม่มีใครมาอัดด้วยเฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ย ใครครับผม
กูไม่รู้กูล็อก
บอกหน่อย
อ้อยล็อก
<laughs> ดังแจ๊ะเดี๋ยว เอาของเก็บก่อนแป๊บนึงเค แล้วก็จะเป็น First Play นะผมครั้งแรกของพวกเรา เย่เย่เย่
Survivor First Play แปลว่าอะไรวะ
First Play ก็เล่นครั้งแรกไงครับ
เออเออเออ
แล้วตรงนี้ก็เป็นจุด spawn point ที่ผมแอบทำขึ้นมาเองนะครับ
ตรง เขาทำให้แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูทำเองเนี้ย
เออเออเออ
ครับแล้วก็อันนี้ก็มันก็กดที่อะไรไม่ได้ครับต้องให้กูปรับให้เอ้ยใครวะ
โอ้ นะ
แขก
แขกไม่ได้รับเชิญ
โอ้โหสองตัวเลยครับเนี่ย
อู้เออ
เยอะมากครับ
กูขอสักอย่างได้ไหมเนี่ยท่าน
ทำไม
ล่วงไป อ้าว ล่วงไปเบย
ปรับเวลานะครับ ก็นะครับคงรู้แล้วนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับผม ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไปครับจงไม่รู้ต่อไป
แน่นอน
<laughs> โอเคแล้วก็นะเป็นการเล่นครั้งแรกก็ได้แบบงูปลาปลาครับพอเล่นแบบเสือแล้วมันจะโหดครับ
<laughs> เดี๋ยวจะดูปากตูด
เดี๋ยวกูเหรอ <laughs> ไม่เอาแล้วนี่หลุมอะไรเนี่ย
ตัน
โอ้ช่างแม่งอ่ะ เราจะออกไปข้างนอกก็ได้ยังครับ
ออกมาแล้วเนี่ยท่าน
มันจะไม่ใช่แนว adventure นะครับแต่มันเป็นแนว adventure เหรอครับ
ฮะแล้วพูดตำเปียอะไร
<laughs> ไม่รู้
เออดู
กูยังบอกอยู่กูไม่รู้เฮียโหลดมาก็เอาลงเล่นแม่งเลยครับเดี๋ยวแขก
ไปตีแขกทำไมแขกไม่ทำอะไรบนหัวมีซอมบี้ตัวงอะ
ไอ <coughs> ฮะจริงป่ะ
นู่น
โอ้โหมี creeper ด้วยเรื่องของเรื่องโอเคเอาเป็นว่าผมจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้แล้วกันครับไปต่อเลย โอ้เอาแล้วใครทักสกไกมาเนี่ย
เอาเจครับเจ
อย่าลากมานะ
เอ้ยไม่ใช่เจนี่หว่า
ลากมาเนี่ย
ไม่ใช่เจไม่ใช่เจ
ใคร ไม่ใช่เจแล้วใคร
ไอ้คิริโตะท่านน่ะ
เฮ้ยมีปุ่ม
โยกไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
แปะ แปะแปะแปะไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ากดไปแต่ไอ้นี่มันจะลดลงมาครับโห
ประดับท่าน
อะไร
เดี๋ยวอันนี้อยากเข้าอ่ะ แมว แมว
มีอะไรครับ ไอ้เหี้ยมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
เอาเป็นว่าผมจะไปซนบ้านคนอื่นแล้วกันนะครับคลิปนี้ ไปเลยครับบ้านหลังแรกครับ
นี่คือแมปอะไรเนี่ย มันจะมีอะไรให้เอาชีวิตรอดไหมเนี่ย
เอาเป็นว่ามันไม่ใช่แบบ survival ครับมันเป็นแมปที่ เอาไว้สร้างประกวดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็โหลดมาเห็นมีคนโหลดเยอะผมก็เอาซะหน่อย <laughs> รู้สึกว่ามันจะมีหลายหมู่เกาะนะครับผมแต่ผมจะเป็นหมู่เกาะแรกครับหมู่เกาะชาวบอลลี่ครับในวันพีซนะครับ
อุ๊ย เฮ้ยมันคนละเรื่องแล้ว
จะเอาเหรอ <laughs> เฮ้ยผมก็นึกว่าออกแบบจากวันพีซมา
นี่หลุมอะไรวะไม่มี
เห็นมันมีเกาะ มันสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า
เออเอาประตูแม่งล้ำยุบ
เฮียแล้วเสือกเอามาประกวด ล้ำจริงๆครับวางผิดด้าน
น่าจะคนละเวอร์ชันนะท่าน
<laughs> ล้ำเกิน
แล้วเราโหลดมา
ล้ำเกิน
เป็นไง
นี่ขอบอกไว้นะครับตอนนี้เวอร์ชันที่พวกเราเล่นนะครับ 1.4.5 นะครับแต่เวอร์ชันที่เราเล่น map อยู่ตอนนี้ครับ 1.2.5
What
โอ้เก่ามากครับ
เก่าเกิน
ก็ไม่เก่ามากหรอกก็ไม่เก่าหรอกประมาณ6 เดือนที่แล้วป่ะ
เออประมาณนั้น
เพราะตอนนี้มันก็อัปเดตกันไปไวจัดไวจนล้ำเกินแล้วครับจนอัปเดตตามไม่ทันแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไมหน้าต่างนี้ไม่มีอ่ะ
ก็ยังบอกอยู่ครับมันเขาสร้างไม่เสร็จเลยป่ะ
เอิ่ม
เฮ้ยกระโดดไปไม่ได้ครับใช้ซอมบี้มอดอยู่
โอ้
โอเคเอาออกทางธรรมดาฮะ
โห โอ้เจอวงจรด้วยนี่นี่นี่
ไหนซนหน่อยซนหน่อย
นี่นี่นี่
วงจรอะไรครับไหนครับไหนครับไหนครับ
เห็นเส้นแดงเส้นหนึ่งอะ
อ๋อมันรู้สึกว่า เดี๋ยวมีหลายเส้นเลยนะไม่ใช่เส้นเดียวแล้วแหละ
เออข้างบนมีอะไร
ซนซนครับซนซน
ได้ยินเสียงพี่บี้ด้วยอ่ะ
ต้องซน
เสียงพี่บี้ร้องอ่ะ
เอ้ยนี่มันซอมบี้ไหมไม่ใช่บี้เดอะสตาร์นะ รู้สึกว่าข้างในนี่จะเป็นปลาลองป่ะครับ เนี่ยต้องซนครับ
อ่ะ น่าจะใช่
มาประลองกันเนี่ยพีทกูมีธนูดอกหนึ่งเนี่ย
มีเนื้อซอมบี้สองอันนะ
<laughs> มันก็เอาเนื้อซอมบี้มาตีกับธนูเนี่ยครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วลงไปแล้วจะขึ้นมาได้นะครับ
เดี๋ยวมึงกระโดดเข้าไปตรงนั้นได้ไงเนี่ย
<laughs> กูกระโดดสูง โอเคไม่ว่าผมจะลงไปคนแรกแล้วกันนะครับ ลงที่หลังเป็นเกย์
What the
รู้สึกว่าไม่มีทางออกให้กูซะด้วยเอ้ยเออแล้วแท่นอะไรเนี่ย
เออเจ๊เขาบ่นอีกแล้วเจ๊กับคิริโตะ
เขาบ่นอะไรกันน่ะ
บ่นหนังตอแวดอะ
ตะแวดตะแวดตะแวดเนี่ยไม่ต้องสงสัยครับไม่ใช่สกายคุณแน่นอนครับสกายกูเองแหละ
เอาอีกแล้วอะ
เดี๋ยวขอขึ้นไปได้ไหมโอ้ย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 ตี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 ทำไมเอาล่ะผมจะ game mode พาทุกคนทัวร์เลยแล้วกันนะเอาดีไหมพีท
อ่าฮะเดี๋ยวบอก
อ่ะฮะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ทีนี้นะครับ พาไปทัวร์บอลลูนเนี่ยโอ้ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ ไปดิไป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  บินขึ้นไปแล้วจะตะแวดตะแวดอะไรนั่นน่ะวะ
ท่านก็ไม่ต้องอันนี้ดิมาเดี๋ยวผมเก็บหมดอ่ะ
<laughs> เนี่ยครับ มีบอลลูนนะครับ หาอะไรมาเจาะได้ไหม
โอ้
<laughs>
ลานอะไรวะ โอ้นี่ลานฝึกซ้อมลงมาลงมา
ไหนครับ
ไวไปแล้ว
ไหนวะลานฝึกซ้อม
คนละลงแล้วไอ้เตี่ยเอ้ย
อ่ะฮะ ลงไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อไอ้ตรงเนี้ยเหรอข้างหลังคุณนะครับ เนี่ยน่ะ
เดี๋ยวไอ้เกิ้งไปอยู่ใต้ดินทำไมวะ มึงบั๊กนี่วะ
เฮ้ยไม่ได้บักอยู่นี้แล้วนะ
เออเนี่ย
ซ้อมได้ปะ
เดี๋ยวธนู
ยิงแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ข้างหลังเป่ามึงอยู่ข้างหลัง
<laughs> เอาละ โอ้
เอาบังอีก
ผิดด้าน อ่ะแล้วอันนี้หายไปไหนเนี่ย
บังอีก
อันหนึ่งมันหายไปไหนอันหนึ่งมันไม่ได้ครับ
ฮะเขาไม่ได้มีมาให้อยู่แล้วนี่ให้เขาไปเก็บได้
เอาเหรอ โอ้โหจะดีไปแล้ว
นี่อะไรวะ
รู้สึกว่าเวอร์ชันเก่าเวลายิงนี่มันจะขึ้นมาอยู่มุมตลอดเลยนะ
เนี่ย
<laughs> คนยิงไม่เคยแม่นน่ะ
โอ้เสียงบี้อีกแล้ว
บีบีบีเดอะสตาร์
อึ๊บ อึ๊บ
คือผมวันนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับเพราะปิดเสียงเกมไว้
นี่
เงียบเงียบ หรือเปล่าวะ
ได้ยินเสียงจากเครื่องผมเนี่ย นี่ครับนี่ห้องนอนครับนี่รู้สึกเป็นค่ายทหาร
เปิดสัก 30เป็นค่ายทหารแน่นอนครับทหารผ่านศึกชัวร์ปั๊บ 100%
เนี่ยสร้างไม่เสร็จอีกแล้ว
เขาจงใจหรือเปล่าครับ
มีอันหนึ่ง
เอาเป็นว่าผมจะไม่รีวิวไอ้ที่ มันไอ้นั่นหรอกนะครับมัน ไม่จำเป็นต้องรีวิวครับ
ตบ
ผมมารีวิวอะไรที่จำเป็นต้องรีวิวดีกว่า
ไหนมีจำเป็นด้วยเหรอ
เอ้ยนี่ทางรถไฟไปเมืองอื่นแน่นอนครับ
ไหนวะ
มีทางรถไฟแต่ไม่มีรถไฟให้นะ <laughs> เอามี
ไหนวะ
รถไฟชื่อ Minecraft แต่ว่า
ไปทางไหน
มาทางนี้ดิ
ทางไหนอยู่ทางนี้ทางนี้มีหลายนี้นะ
นี่เนี่ย
อ๋อเห็น
<laughs> ดูแล้วรถไฟเขาก็ไม่มีไอ้นั่นไม่มีรางไฟฟ้าแล้วมัน
เออ
เดี๋ยวแล้วมีกล่องมาตั้งตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เออ นี่ครับมี
สร้างไม่เสร็จชัวร์
ครับ มีสองคัน
รถไฟชื่อ Minecraft เงียบ
อ๋อตรงนี้เคยมาแล้วท่าน
ทำไมครับ
แบบนี้เคยเล่นแล้วเล่นกับใครไม่รู้อะลืมแล้ว
แล้วช่างมันครับผมเก็บมารีวิวใหม่
ผมลงแล้วนะ
ก็ลงมาแล้วไง แล้วมันจะลงไปถึงไหนอะ bedrock ปะ น่าจะใช่นะ bedrock ชัวร์ครับ เนี่ย F0 นะเนี่ยเอ้ยใช่ปะวะ
โอ้เบล็อกแล้วท่าน นี่ครับ
bedrock ครับ
เขาบอกให้ไปอ่ะเอ้ยไม่มีรถด้วย
เดี๋ยวแล้วไปยังไงอะไปงี้เหรอ แล้วมันก็ไปได้แค่นี้เนี่ยนะ ช้าๆอย่างเงี้ย
นี่ ดันให้ นี่
อ๋อใช้แรงดันคนเลยครับ
ไปอีกดีกว่า แล้วลงเนี่ยนะ
อ๋อนี่นี่นี่แล้วก็ไปนี่ไปนี่แล้วไปตึ๊ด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 แล้วกลับมาทางเดิม
แล้วก็บัก
ก็บัก100%เงียบเงียบ โอเคเอาไม่จำเป็นต้องรีวิวขึ้นไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมสงสัยรถไฟ Minecraft มาก ทำไมมันถึงชื่อ Minecraft ครับ
ไมคาร์ด
Minecraft ทำไมมันถึงชื่อ Minecraft
ไม่รู้
คล้ายชื่อเกมเลย
แม่งล็อก
ล็อกก็เปิดไม่ได้ยกหัวเร็ว
ทุย เอาอย่าง
แยะแยะแยะรำคาญเป็นเหมือนกันนะ
คิโตะเขาบอกว่ามันเป็นรถอะ
มันเป็นรถ แล้วมันถึงชื่อคาร์ดล่ะครับ
ไม่เคยเล่นเหรอรถโกคาร์ดอะ
ถุย อ่ะมีพายกระซิบอยู่ครับ ไปเอาไปที่อื่นกันบ้างดีกว่าครับ เหมาะนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปสร้างเซิร์ฟแบบว่าโบราณโบราณเนี่ยเหมาะเซิร์ฟเอ้ยเกมเนี่ยเอ้ยไม่ได้เกมดิเมืองนี้เหมาะเลยครับ นะตอนนี้ผมก็หลงกับพีทแล้วอยู่ไหนวะ
อยู่ในรถไฟ เห็นเชื่อ
เดี๋ยวแล้วออกมาดิ
ออกมาแล้วเนี่ย
ผมจะไป ไหนดีไปเมืองอื่นดีกว่านี่แล้วนี่อะไรครับสนซะหน่อย เห็นหลังใหญ่ โบสถ์ปะ
โอ้แน่นอนต้องระเบิดอ้าวไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว โบสถ์จริงๆด้วยครับ
ข้างบนมีวัตถุครับ โอ้ยแหลก
นี่โห มีไม้นะครับเป็นไงล่ะ ประธานใหญ่
เดี๋ยวเราจะออกไงอ่ะออกแบบ ไอ้นี่ดีกว่าสู่ความว่างอันไกลโพ้น
no no อย่า ซนอย่างเงี้ย ซนอย่างเงี้ยเดี๋ยวฝนตกมาหลังคารั่วขึ้นมาทำไงอ่ะ
ไป หลังคานุ่มดีนะ
หลังคา
ไอ้บอลลูน
เอาไป เราไปเมืองอื่นกันบ้างดีกว่าครับ
เดี๋ยว นี่ห่ออะไรอ่ะ อยู่ตรงกลางเลย
อ๋อ หอดูดาวครับ
ทุย
เอาเอ้ยมีเรือด้วย
โอ้เรือใหญ่เลย เรือใหญ่เรือใหญ่
มีเรือด้วยเรือใหญ่
เดี๋ยว
นี่7เรือยอชต์
มันขึ้นไงวะอ๋อบันไดเล็กนิดเดียว
7เรือยอชต์ 7เรือยอชต์ถ้าโผล่มานี่เป็นเรื่องแน่
ฮะ เจ็ดเรือยอชต์จอร์จเรือเย็ด
ฮะไม่ใช่แล้วมั้ง
อ๋อก็จอร์จอะ
จออ๋อไอ้จอร์จี้ VR โซป่ะครับที่เขาไอ้นั่นเก่งๆครับ
เอาไปโฆษณาให้เขาทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ครับล็อก นี่ข้างบนมีอะไรครับ
ข้างล่างไม่มีอะไรครับ
นอกจาก โอ้โหสนับสนุนมอสครับ เป็นมอสที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกครับ
อ่า
ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมจะตอบคนละคำถามนะ ถ้าถามว่าข้างบนมีอะไรผมตอบข้างล่างไม่มีอะไร
เออว่ะ <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับข้างล่างนะครับผมถามข้างบน <laughs> โอ้
โอ้ไว้ดีกว่า
ไปไปไปเอ้ยมันมืดแล้วครับมันต้องทำให้สว่าง โดยการติดสปอตไลท์ให้เมือง ทุย ไอ้สัส เออแล้วนี่มันลานอะไรครับ ลานสาวกอดเลยมั้ย ไอ้พีทมาดูลานนี้ดิมันคือลานอะไรอ่ะ
อ๋อไม่เห็นหนาน้ำเนี่ยเอาไม่ใช่น้ำนี่หว่า
อ๋อเนี่ยไอ้ที่เขาให้เอาไอ้เนี่ยมาติดตรงกลางใช่ไหมครับแล้วพอแปะไปไอ้น้ำนี่มันก็จะหายไปหรือเปล่า
ฮะไม่เกี่ยวเลย
<laughs> ก็เห็นมันตรงกลางเด่นๆดี ก็เลยนึกว่าใช่
อู้
ช่างมัน
อู้อู้
เฮ้ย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 อย่าซนอย่าซน แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไอเนี่ยเพ
เซตอะไร
ไม่มีเวลาบอกเลย
มันรู้สึกว่ามันจะต้องใช้ ปลั๊กอินอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
Is this
ซึ่
โยก
งกูก็ไม่ลงมาซะด้วย
โยก
<laughs>
โยกแล้ว
ไอ้โยกทำไมอ่ะ
โยกแล้วไงต่อ
โยกทำไมก็ล็อก
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเจอหมูเจอหมูตัว
มันต้องใช้ไอ้นี่บอกแล้วปลั๊กอินชัวร์ปั๊บ 100% รู้สึกมันสร้างไว้สำหรับเล่นเซิร์ฟโดยเฉพาะนะครับเอาแล้วขุดขึ้นมาใหม่อุตส่าห์อุดแล้ว
อุดมัวแล้ว
เราไปเมืองอื่นกันบ้างดีกว่าไปอยู่กับเมืองเมืองเดียวไม่ได้ครับมันจะเรียกว่าจมป่าครับ
เดี๋ยวนี่เราข้ามสะพานมาเมืองอื่นแล้วใช่ไหม
เฮ้ยไหลเบื่อครับ
ฮะฮะ
ไหลเบื่อ
ตามไม่ทัน
ไหลเบื่อ โอ้กูคิดได้ไงวะเนี่ย ก็ไหลเบื่อก็เรือใบโอ้อ้าว <laughs> อะไร ใครทำอะไร
เอ้าก็ผ่านมาแล้วอะ
อ๋อข้ามด่าน ทุย ไม่ใช่แล้วพีท ไม่ใช่แล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โดนบ้าน
นี่
เกือบโดนบ้าน
บุก
ยัง นะ ข้ามเมืองมาได้แล้วเอ้ยมีร้านขายของด้วยครับ
ไหนวะ
เนี่ยเอาไปไหนอะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เจ้าความงาม
ต้อง นี่ลุงโดโด
ไหนวะลุงโจโจ้
ลุงโดโดครับ โจโจ้มันซ้ำแล้วเบื่อเปลี่ยนใหม่ลุงโดโด
ไม่
หวัดดีลุงลุงใส่สีม่วงลุงเป็นเกย์ใช่ไหมเนี่ย
มึงจมดินวะจมดินเหนื่อยเกิน ซอมบี้โหมดมากเนี่ย
เนี่ยครับเนี่ยลุงโดโดเนี่ยครับ
เดี๋ยวลุงขายอะไรวะลุงขายมั่วว่ะ
ใส่ชุดสี ใส่ชุดสีม่วงด้วยเนี่ย
ลุงขายมั่วอ้าว
เฮ้ยอย่าจุดนั้นจะจุดมาข้างบนนะเฮ้ย ลุงแม่งโคตรล็อกเลยอ่ะดูดิคนติดไฟ
ลุงร้อนแรง ลุงต้องที่อีกร้อน
ลุงจะร้องแลนเกี่ยวไหมนะลุงต้องเจอนี่
อ้าว
ลุงต้องเจอสไปเดอร์แมนฆ่า ไม่เกี่ยวแล้วเอ๊ะแล้วใครเข้ามาเอาเดวิลไทม์
พี่จ๊อบพี่จ๊อบ
จ้ะ
จ้าจ้าเอ้ยไม่ได้เรียก <laughs> จ่ามาแต่ไกล
เอ้า
อะ what
แนะนำแล้วนี่อะไรอ่ะ Outer Village Melon เมนอลขายเหรอครับ Take two โอ้น่าจะทางจะขายนะครับรู้สึกมันจะเคยมีคนมาเล่นนะครับและสร้างไว้เป็นเซิร์ฟอะไรประมาณนี้ นะ
เนี่ยมายัง
พีทบ้านหลังนี้ผมขาย500,000
ฮะ what the
ราคาดีซะด้วย ก็เนี่ยใช่ป่ะพี่จ๊อบอ่านดิ
เออเดี๋ยวเขา ยังไม่โหลดยังไม่โหลด
เดสตัน พี่จ๊อบไม่ช็อตอ่ะ
อืม
เออเขาได้เด็กเขาใหม่
เฮ้ยโอ้โห แขก
เขาไม่ช็อตอยู่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับสักครู่ครับเดี๋ยวกัน creeper มันระเบิดครับต้องใส่คำสั่งเข้าไป สักครู่
เออ
คำสั่งนี้หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแต่ผมให้ได้ยินวันนี้แหละครับกันเซิร์ฟระเบิดเนี่ยผมใช้ creeper เนี่ยถ้าใส่อันนี้เข้าไปครับ
เอออ้าว
creeper มันก็จะไม่ระเบิดเลยครับ
เก็บหมดเก็บหมดด้วยท่าน
เป็นไง ไม่เป็นไรเลยครับ
มึงอยู่ไหนวะ
ทนมากในคำสั่งเนี่ยครับ กูก็หลงแล้ว <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อะไรพี่จ๊อบล่ะโหลดยัง
อยู่ในบ้านโหลดแล้ว
เนี่ยพี่จ๊อบสร้างบ้านหลังนี้ให้ผมบางทีผมอยากได้
อย่าแม่งมึงแดกมาม่าเยอะไปแล้ว
อืม
ทำไมอ่ะ อุ้ยแม่งโคตรล็อก ติดไฟด้วย ทุกคนนะตามมาครับขณะนี้รถไฟของเรากำลังจะพาทุกท่านไปสู่ หอเอลิซ่าครับ ในอิตาลีเชียเนี่ย
แม่ระเบิด
เดี๋ยว
ระเบิด
เฮ้ยไปซนแมปเขาอีกแล้ว
เออ
โอ้ อ้าวทำไมไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ระเบิดในน้ำ
อ๋อลืมไป
เกมโหมดกันด้วยเหรอ
อ่ะฮะชมแมป
เกมหมดได้ครับอนุญาตชมแมปเฮ้ยนี่มัน
อ๋อ
ไอ้ที่เขาให้ขี่มาป่ะครับแล้วมาวิ่งชนกันฟันกันน่ะ
ไหนวะ
มันในยกลงมาเนี่ยมานี่ยูฮูอยู่นี่
แม
เงียบ
นแมนแมน
ฮิตแมนจะมาขี่มาครับวันนี้ เดี๋ยวคอยดูมาพีทมาเล่นกันดีกว่า
อ๋อ ไอ้นี่มันพนันม้านี่หว่า นี่เราเอาหมูแทน
นะครับเดี๋ยวผมจะขี่มาครับแป๊บนึง
เอาหมูแทน
ก็นี่ผมจะขี่มาครับเดี๋ยวดูดิ
มาบ้านเดี๋ยว
เนี่ยขี่มาครับ
เดี๋ยวทำไมไม่โหลดวะ
นี่เดี๋
มีช้าจังวะ เดี๋ยว
ยวทำไมไปวะ
ตีทีตีหมูทีหนึ่งไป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 
เอา ไปดีไปทางนู้น
ไอเดี๋ยวมึง
เดี๋ยว
กดหน่อยเนี่ย
มันไม่ได้ไปตามครู control แล้วนะไปทางนี้มา
เอ้ากำ
เอาพี่จ๊อบไปเล่นซนเขาอีกนี่อยู่เป็นไงผมขี่หมูแล้วไอ้ขี่ม้าดิไม่ใช่หมู
เอ้ยม้าไม่ออก
ม้าสีชมพู
เอาม้าออกแล้ว
เอ้ยผมขี่หมูสีชมพู
อ่า ม้าฮะ
ก็ม้าสีชมพูไงโอ้
เซิร์ฟไปเกิดแหลกว่ะ
เอ้า
แหม
แต่ผมไม่แหลกครับ
เออมึงเจ้าของเซิร์ฟอะ
อ้าวลืม
หมู
เอ้ยหมูบินได้
เอ้ยเดี๋ยว
มึงแหลกเหรอหมู
sniper
หมูมึงแหลกเหรอ
โอเคช่างแม่งมันครับอ่ะโอ้โหเผาเลยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวโดนไอ้นี่เดี๋ยวโดนไม่ได้ดับ เดี๋ยวโดนเซิร์ฟเขา
เดี๋ยว
อ้าว
character ผมอะเดี๋ยว
ทำไมมี character ด้วยเหรอ
อ่าฮะไอ้ ปิดยา
สวัสดีลุงโดโด ลุงจะพนันอะไรครับ นี่เดี๋ยวดูลุงนี่ลุงพนันอะไรแหมมีพนันเนื้อวัวอะไรเอาไปล่อโอ้ราคาดีนะเนี่ยอ่ะแล้วลุงล่ะ โอ้โหลุงก็พนันดีลุงว่าตัวไหนชนะครับ มีให้เลือกครับ มีสีชมพูกับสีชมพูลุงจะพนันตัวไหนอ้าวลุงไปไหน <laughs> ลุงจะพนันเอ้ยอ้าวล่องหน <laughs> ใครวะ
character ไง
ทุย เอ้ยเนี่ยครับหอ
เอ ไม่
เอลิซ่าครับ
โอ้โหนี่ความเร็วมาประชันความเร็ว
เนี่ยลุงพนันตัวไหนครับเอ้ยโอ้โหจบพอไปหอเอ็นเนี่ยครับ
ไหนว่าหอเอ็น
นี่โอ้โหหอเอลิซ่า ดูดิ
นี่มัน
เอ็นนะเนี่ย
ต้นไม้ยักษ์
ไหน
ไปไหนไปไหนมานี่
เฮ้ยนี่มันบ้านต้นไม้หมู่บ้านต้นไม้ครับ
เออ บ้านต้นไม้ในตำนาน
เฮ้ยหมู่เกาะชาวบอลลี่โอ้
อีกแหละ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูโฆษณาไปกี่ครั้งแล้ววะเดี๋ยวแจกลิงก์ไม่ถูกแน่นอน
ยังจะแยกลิงก์อีกอะ
<laughs> ไม่พูดถึงถ้าเกิดแจกจริงๆนี่โอ้โหแจกไม่ถูกแน่นอน
จะแจกอีกอะ
<laughs> เอาไม่ได้ครับต้องแจก มี VR So ใช่ไหมเอ้ยโอ้โหอีกแก <laughs> มี VR So มี One Piece มีอะไรอีกวะโอ้โหเยอะเลย
ไปทั่วละ โอ้ยโอ้ยเซิร์ฟแหลก
นะครับนี่ก็เป็นเกาะเกาะหนึ่งครับที่ชื่อเกาะว่า
เกาะต้นไม้
<laughs> ไปเรียกเขามัวเลยเอาเป็นว่ามันเป็นเกาะแล้วกันนะครับ ก็ถ้าจะข้ามมาจริงๆก็ เดี๋ยว ถ้าเกิดผมเปิดปลั๊กอินนะผมจะทำให้แต่ทีนี้ผมขี้เกียจเปิดครับเพราะว่าแค่นี้ก็แหลกแล้วครับ ยังไม่มีตังค์เปิดโคโลก็อย่างเงี้ยแหละครับคนมันจน
เออจนจริง
เดี๋ยว
บ้านจนนะ
นี่กูพูดเล่น โอ้คนจนจะสร้างได้ขนาดนี้เหรอครับ นี่ผมสร้างเองไงไม่อยากโม้
ทุย
<laughs> ล้อเล่น ผมยังไม่รู้เลยสร้างต้นไม้อย่างนี้ทำไง ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
กูไม่รู้ครับกูหรอก
มึงล็อก ไปเกาะอื่นบ้างดีกว่าครับสงสัยรีวิวไม่หมดแน่นอนครับถ้าเกิดอยู่กับตรงเนี้ยอีกนานเนี่ย เหมาะนะครับสำหรับทำเซิร์ฟ
อ้าว
เหมาะแบบขิงๆเหมาะเหี้ยๆ
เปล่า
ไปรอเกาะอื่นแล้วนะ
เออ เอาแต่งชุดใหม่
เดี๋ยวนี้เกาะอะไรครับ โอ้นี่เกาะแก้วพิสดาร
เกาะแก้วพิสดารทุย
<laughs> ไอ้เกาะแก้วมหัศจรรย์นี่ว่ะ เอ้ยใช่ป่าวะ
เดี๋ยวมันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยมันพิสดารไหมดูดิมันมีภูเขาลอยได้เนี่ยพิสดารไหมล่ะ
ต้องตบทิ้งครับ โอ้นี่เอ้ยนี่มันเกาะลอยฟ้านี่ว่ะ
ลอยฟ้าไงครับไม่เห็นลอยเลย
เนี่ยมันลอยอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ยข้างล่างมันห่างบล็อกหนึ่งเนี่ย
<coughs> นี่ดูผมทำให้มันห่าง2บล็อก นี่ห่าง2บล็อกแล้วครับดูดิ
ไหนวะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ย เนี่ยครับ
เนี่ย
เนี่ยเอา เนี่ยมันห่าง2บล็อกแล้วครับดูดิ เดี๋ยวผมทำให้ห่าง3บล็อกก็ได้ครับเนี่ย ดู ห่าง3บล็อกแล้วครับ โอ้เล่นแบบเขาเสียวเลยเอาเป็นว่า <coughs> ใครอยากได้นะครับก็ เดี๋ยว ผมจะแจกลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับขี้เกียจเอาขึ้นหน้าจอครับทำไม่เป็น <laughs> เราเล่นครับทำเป็นเด็กขี้เกียจ นะ
พอไปจบเกมนี้ก็
เอ้ยเดี๋ยวดิ ยังไม่ครบทุกเกาะเลยครับผม
เออไม่ต้องครบหรอกไปละเดี๋ยวเขาให้เขามาลุ้นกันเอง
โอ้ผมสืบกันว่ามันมีอีกหลายเกาะนะครับ
โอเคงั้นผมไปละบาย
อ่ะเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวพึ่ง โอ้จะถึงเลยเนี่ยแป๊บนึง
ดังดังดังแจ๊ะครับ
จะถึงเลยนะครับโอ้เนี่ยเจออีกเกาะหนึ่งแล้วครับเอ้ยใช่ป่าวะมันก็เกาะเดิมนี่มา
ไปแล้วครับ
โอ้ไปแล้วครับไม่เป็นไรตอนนี้ผมขอรับช่วงต่อคนเดียวขิงๆเลย ผมจะพาไปอีกเมืองครับนี่มันก็ทางออกเมืองกันนะรู้สึกจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วครับผมก็ขอคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันในเกม Hitman Evolution นะครับ part หน้า
มาครับไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ในเกม Minecraft โหหลง เห็นใส่ตัว Hitman แล้วหลงครับ ถ้าเกิด Hitman มาเล่นด่านอย่างนี้จะเป็นยังไงวะอยากรู้มาก สงสัยใช้ใน sniper แน่นอน <laughs> เอาว่าผมลาเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ